哎、嗯欸欸，来来。

ส่งเขากราตุกเขาเป็นเท่ของี่เท่ถาปหมงานไอ้กิ่งเริ่มมีเสาหัวก็ด้มาโดน hà nilà Ừ Không mặt hoa kinh mà Anh sẽ để phang nè ไม้ขนันยงเลยฮะใหญ่บมดละตัวนั้นก็เหมือนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ดิวใหญ่พมนแล้วดิววันเท่าพมนแล้วดิวสีแดงไฟไมเนี่ย นั่นกระต้านออกไหนลิงเออทำนี่แหละเดยต้นขนยุงขนยุงลาวแท้ๆลอยตัวนี้ะนาเสียให้เบิ่งใบมันตัวนี้สะขน,ขนยุงขนยุงแท้ๆขนยุงลาวมีจักต้น ตัวนี้ก็เอาไว้ข้างในนี่รุนบิวปลูปกไว้ให้บิวปลูกไว้ให้บิวปลูกเขื่อนบิวหากระสามปีตัวนี้อีกสามสิบสามสิบปีใสไส้อ่ะ ต้นนั้นแม่นั่นดูล้ายส่วนฟังเนี่ยน,นะปลูกไซเบิดเลยทำอิดนะแล้วบนันนี้ยามขึ้นแล้วก็พวกเจาะอย่างเดี้ยแล้วก็ตายแบบไได้มาเบิงติดติดเต,ต,ต็มหมดนั่นขยุงลาวนี่ติดง่ายขนาดสิได้ปลูกมาแมซมใส่อีกเบางตัวนั่นต้นติดแซมมันนานี่แห้งงหญ่ ตันนี้เบิรงมือหูหุ่มเลยต้องสองมือตัวนี้เห็นบ่มยังไงเลยหลายต้นอยู่เซโซนตัวนี้ตัวนี้ผัดลมงัวมันมาถืออัติโะต้นทางใน,งต,นต้นไม่ยกไม่เนี้ ตายแล้วมันก็แตกนอกขึ้นประมาณสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบป่ายกว่าต้นสาวกว่าต้นนี่แหละต้นขนยงสาวาหมดสาวสามสิบเอามาลงหั่นบอกอะไรรอจ่หอนี่ เมื่ออื่นคันบมีเมียไอหลิงลวสาชิมานันแซมแซมต้นมันอีกคืออันนี้นะขึ้นไปนะ มันะอันแต้มยอ่าอันนี้คืออะไรเกย์านางจะไปใส่เก่กงหรือไม่บ่ ยูรลามันคันจูเจ้าบุได้ยังไงเฮา,าเน้นปลูกมันต้นเลยใช่ไหมเพื่อนว่าอันเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งต้นไม้ก่อนว่ามันเป็นยังไงฟาดมันละด้เเจ๊เจ๋ส่วนฟังนั้นต้นไม้หันเกิดอันติดอยู่จุ่มกันแต่ส่วนฟังนั้นพานมาประมาณไรหนึ่งเนี่แหละต้นไม้ตายเบิดเลย ก็ที่ได้ให้คอนมาเห็ดมาปลูกมาคุดมาไถแล้วก็มาปลูกต้นมาปลูกมันต้นทายเขาอหไรให้เขาเห็ดซื่อๆดินมันจึงเซียนแปลนขึ้นแล้วั่นขเขาได้มาเห็ดเนี่ยแจกฟางนี้กัยองเหลือแต่นั่ะมันยอมมัย้อม ตายนั่นก็ตายเบืดเอาลงเกือบปานนั่นจากร้อยวะไม่แมนห้าหกร้อยคนนะสองสามร้อยบอกนี่แหละบ่จืจอละปุ๊กตั้งแต่นั่นสี่ห้าปีหละ่ะตั้งแต่ซื้อดินอยู่นี่ใหม่ๆหมเดี๋ยวนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าปี ที่ห้าปีแล้วก็บรไดมาเบิง้งเลบวก็บรได้มาทางช่วงแรกๆก็จ้างคนทางและเดี๋ยวนี้กับปีนึงทางแท่านึงได้มาบ้านตลอดแล้วก็บุคคอยได้มาจออเบ,บิ้งดินได้อยู่ได้ไม้ขยุงลาวเอาไว้ให้บิวตกรุ่นเบียวอล้วประมาณสามสิบปีให้บิวปลุกเฮือน <laughs> สะอ่อนแต่ไไม้ไม่งามงามไม่ขย,ยงลาวนะปลูกไว้แป๊บเดียวก็ฮอดรุ่นพอรุ่นแม่นี่ก็สซิรไบไซ์ละรุ่นนุกคันต่อหน,น้าไปมีเงินก็ซื้อไม้ซื้ออีกแล้วก็ปลูกใหญ่ๆไว้ไว้ให้ลูกให้หลานยามเขาใหญ่ ลุนเทานี่บริษซายตายก่อนตายก่อนแล้วคันตายไปแล้วลูกลานมีไม่มีอันนั้นไว้ขายเขากันยังดีก็่ได้ไปยืมเป็นนี่เป็น,นสินสเก็บอันใบายานางกันไปเฮดันแก่งนอเไ็่แก่งค่ะ เห็นใบายานางใบายานางอยู่นิะะ่มกัล้าอยู่เจ่ซนฟางนั่นกันอันเครือบักใหญ่อยู่แถวนี้ค่ะมายิกมมนยอยอยู่นี่จ้างมันใหม่มามาัดให้ประตูตามขัดดูวายถ้าไม่ต้องมาทายอย่างดีนี่หนทางทางเข้า มีทางเข้ายังดีได้เร่กันอันนั้นก็สุดส่วนข้าเจ้าเข้มทางส่วนเขาเข้มทางหอมประมาณทางจากทางอย่างมืองประมาณฮอดบ่หาสิบเมตรประมาณนี้ งนหลังนั้นก็เป็นแนนทางยาวมา,าซื้อน้ำอ้อยอยู่มอมอดีด อืมเออหมดชมกัด่อยแล้วอันคิดว่าเมนต้นขนันุงหนีใจเบิดปาดมาเบิงเอา้าหมากคือว่ามาเปลี่ยนแนวนี้หมากหมากมัยาวๆาวมันนี่คือก,กันถแค่พูดย่ายๆนะต้นขันุงมันใบยน้อยหมากน้อยรวงโจะ 大你。今天么？太阳、嗯，有点冷清。 Bây giờ thả về ไไปเก็บผักเก็บผักนี่แหลเลี้ยงมังคว ไ,ได้ผ,ผักได้ผัก่ะอยู่พีน่พนะพี่นั่นนี่เดียอันออกซิจซป่าปกตะ ไล่ไล่ะไกไ,อ,ไ,อ,ไอันนี้ปลาดุกเนาะปลาด่เห็นปลาดุกโลก่อยได้สันอืมสิ่จสิบสี่ มาโดนโน่ตังดากินๆ